ณัฐค่ะ
สวัสดีครับ
โสดตัวพ่อโสดตัวพ่อ ครับ โสดไฮโซพร้อมดูแล
ชุดขาวใครวะ
น่าจะเป็น
เออโสดในละครเปล่าวะน้อง
เอ๊ะเท่าที่รู้อ่ะมันก็มีโสดอยู่คนหนึ่งตอนนี้ ที่เหลือไม่น่าจะโสดอะไรนะฮะหมายถึงที่เหลือไม่น่าจะโสดมั้ง
จริงใครโสดบ้างชีวิตจริง
คือยังไม่มีใครแต่งงานอ่ะ แต่ว่าถามว่ามีแฟนหรือเปล่า
ว่าใครไม่โสดดีกว่าใครไม่โสด
คือสถานะทางสังคมเนี่ยยังโสด
อืม
ตอนนี้ใครมีแฟนแล้วบ้าง
มีคนที่คุยอยู่
คนที่คุย
เดี๋ยวอะไรครับพี่เดี๋ยว
แหม
ใจเย็น
ออกทุกวันยังจะมาโกหกคนดูอีก
ๆผมก็มีพี่เขาเป็นตัวอย่างครับผม
อ่า
สรุปแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดป่ะโสดมากไม่โสดมากว่างั้น
ไม่แต่ท่านเอาเน้นแบบความน่ารักของเขาดีกว่า สตูดิโอสอนเต้น
โอ้ยังไม่ได้ไปเขาเลย
ยังไม่ได้ไปเลย
คุณไปไหมยังใช่ไหมครับคุณท่าน
หมายถึงผมอะครับ
ใช่ครับ
ผมต้องไปมาแล้วสิครับ
เปิดสตูดิโอสอนเต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ไหนครับผม
ตรงถนนเพชรบุรีครับ
คุณไปมาหรือยังสอนเต้นอะไรอะคะ
คลาสอะไรบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่คนเขาเรียกว่าตั้งแต่ยังไม่มีพื้นฐาน basic การเต้นเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ได้แล้วก็พอดีว่าที่นี่มีสองชั้นนะครับชั้นบนเราก็ทำเป็นแบบออกกำลังกายมี workout มีซุมบ้า
ซุมบ้า
เจ้าแม่ซุมบ้านั่งอยู่นี่นะครับ
ซุมบ้า
กราบเจ้าแม่ซุมบ้าเนี่ยทำความเคารพต่อเจ้าแม่ซุมบ้านิดนึง
ผมเห็นตลอดครับ
ท่านจัดคลาสบ่ายแล้วซุมบ้า1 ทุ่มไปไม่ทัน
โอเคได้ครับ
พี่ว่ามีคนหลายคนอยากเล่นซุมบ้ามาก่อนแต่มันไม่มีคลาสรองรับแล้วถ้าเกิดทำไปแน่นอนนี่เขาจะมีคลาสแปลกๆเยอะมากเขาจะคิดค้นคลาสใหม่ๆแล้วก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆทางยากอย่างเช่นอาจจะเป็น dance class EDM แล้วยังบอกเลยว่าเฮ้ยบางที EDM อ่ะไม่ต้องปาร์ตี้เหล้าหรือไม่ต้องอยู่ในคลับก็ได้
ก็เต้นกัน
คือแทนที่จะไปโทษนะอย่างบางคลับดังๆในทองหล่อเนี่ยตอนกลางคืนปาร์ตี้ตีหนึ่งก็มาที่นี่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
มีบรรยากาศ
เขาวอร์มก่อนเขาวอร์ม
สตอตอนนี้เลยเหรอ
มัน
มันจะมีแบบบางวันก็จะเป็น Friday night
เออ ก็ไปหาแฟนได้
ที่นั่นน่ะเหรอเฮ้ย
อย่างท่านเนี่ยแจ็คมาชวนใครไปเต้น
อ๋อก็มีคนเดียวแหละครับผม
ใครครับ
คุณน้ำแข็ง
ถึงว่าตั้งแต่ห้างเปิดอ่ะเขาไม่มาแถวสุขุมวิท47เลย
ทำอะไรครับบ้าเหรอ
เออเขาก็ไปเต้นตรงนี้ไง พูดอีกสองคนน้ำลายบูดแล้วค่ะ
อ่ะวัน
นี่พอตอนนี้ดังมากใช่ไหมคะเป็นไงบ้างแฟนคลับที่นู่น
ก็ดีครับพอดีละครที่ถ่ายไว้ครับเขาไป on air ที่นู่นนะครับแล้วก็มีฐานแฟนคลับเราประกอบกับที่ไปกัมพูชามาไปเที่ยว backpack ตัว ก็เหมือนคนกัมพูชา
แล้วส่วนตัวไหมครับ
ส่วนตัวจริงๆ
และชาวกัมพูชาเขา
เขาดันพอผมลงนครวัดนครธมเขาก็มาตาม
อืม อ๋อ
แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนการแชร์รูปของชาวกัมพูชาว่าเฮ้ยมีดารา
ก็เลยไม่ส่วนตัวละ
ไม่ส่วนตัว
อ่า
ก็เลยก็มีการแบบเรียกเราไป fan meeting ที่นู่น
อืม
ใช่
ก็ดาราไทยมันคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาหรือพม่าเขาไม่รู้จักแบบเขารู้จักเลยนะ ทุกวันนี้ละครหลายเรื่องเนี่ยเขา dub เป็นภาษาเขาเอง
ใช่
หรือว่ามีซับไตเติลและยิ่งละครไทยตอนนี้แซ่บที่สุดในภูมิภาคนี้แล้วล่ะ
จริงจริง
ครับ
ยิ่งบางเรื่องตบจูบกันไปถึงเวียดนามนี่คนชอบมากนะฮะ
เขาชอบมาก
ได้ครับ
และตกลงได้เที่ยวทั่วนะกัมพูชา
ได้ทั่วเลยครับก็คือพอดีเราจ้าง
ครับ
local guide ด้วย
อืม
แต่ก็จะไม่หมายความว่าไม่ได้แชร์ไม่ได้ tag local ไว้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยดีหน่อยได้เที่ยวหน่อย
สวยไหมบ้านเมืองเขาสวยไหม
ก็มันเป็นผมว่ามันคลาสสิกด้วยทุกอย่างมันเป็นอิฐเป็นปูนหมดเหมาะสำหรับการถ่ายรูป
ครับ ครับ
อ๋อเขาชอบถ่ายรูปไง
ใช่
เอาคุณนัทขึ้นเขียงบ้างไหมครับคุณนัทครับ
อ่า
อาแจ็คครับเชิญ
พูดถึงเรื่องละครมากดีกว่าผมได้ดูตัวอย่าง